ขอโอกาสถวายความรู้ พระเถระในสงฆ์ และขอความเจริญในธรรม จงมีแก่นักศึกษา ผู้สนใจ หลักธรรมของพระพุทธองค์ทุกท่าน วันนี้ตรงกับ วันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เป็นการสอน เรื่องพระปริตรธรรมครั้งที่สอง การฟังธรรม ที่ท่านทั้งหลาย ได้มาฟังในครั้งนี้ หรือในสถานที่อื่นนั้น มีประโยชน์ 5 ประการ อย่างแรกคืออสุตังสุนาติ ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ก็หมายความว่าเราได้เรียนรู้ สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อน สิ่งใดก็ตามที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมา โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะ ไม่ได้ศึกษาพระอภิธรรม เราก็ได้ศึกษาเพิ่มเติม ได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ประการที่สองคือสุตังปริโยทเปติ สิ่งที่เคยได้ฟังก็ทำให้แจ่มแจ้ง เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ก็หมายความว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วแต่อาจไม่เข้าใจชัดเจน พอเรามาฟังธรรม ไม่ว่าจะเป็นการฟังพระธรรมเทศนา หรือว่าเรียนธรรมะ ก็ถือว่าเป็นการฟัง ก็ทำให้เราได้เข้าใจแจ่มแจ้งมากขึ้น ประการที่สามคือกังขังวิหารนติแก้ข้อสงสัยได้ ก็คือบรรเทาความสงสัย ที่เรามีอยู่ ในการฟัง ก็เป็นการเฉลยความสงสัยของเราไปในตัว หรือหากว่าฟังแล้วมีข้อสงสัย ก็อาจจะถามปัญหาแก่ ผู้สอนหรือผู้แสดงธรรมได้ ประการที่สี่ก็คือทิฏฐิอุชุงโกโรติ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ก็ทำให้เราได้มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องตามหลักศาสนาพุทธนี้ ไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าเราจะต้อง เข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เข้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง เข้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จึงจะถือว่ามีสัมมาทิฏฐิ หากว่าเราเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ มีความเลื่อมใส มีความเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัย ก็ถือว่าเป็นศรัทธา แต่ว่าสัมมาทิฏฐิในเรื่องนี้หมายถึงเป็นการเชื่อกรรมและผลกรรม ดังนั้นแม้ว่า บางคนอาจจะ ไม่ได้เป็นชาวพุทธ อาจจะนับถือศาสนาเทวนิยม หรือไม่นับถือศาสนาใดเลยก็ได้ แต่หากว่าเขาเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริง เชื่อในกรรมและผลกรรมก็ ถือว่าเป็นคนมีความเห็นที่ถูกต้อง ที่ประเทศพม่า สมัยก่อนก็ ท่านอาจารย์มหาสีเซียดอก็จะสร้างสำนักที่มันดาเลย์ สำนักวิปัสสนาของ มหาสี เปิดสาขาที่มันดาเลย์ ก็ให้โยมไปสำรวจสถานที่ดู ก็พบสถานที่หนึ่ง ซึ่ง ไม่ห่างจาก เมืองมากนัก อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง บิณฑบาตได้สะดวก เป็นที่เงียบสงบร่มรื่น ก็อยู่ทางตะวันตกของมันดาเลย์ ไม่ห่างจากวัดที่อาตมา พักอยู่เท่าไหร่นัก ตอนที่มีญาติโยมจากเมืองไทยมาอาตมาก็ไปเป็นล่ามด้วย ให้กับบางท่านที่ไปปฏิบัติที่สำนักนี้ นะก็พอได้สถานที่แล้วถูกใจ น่าจะประมาณ 20 ไร่ได้ ก็เลยจะขอซื้อ ถามว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของเป็น แขกมุสลิม ทางคณะกรรมการก่อสร้างสำนักก็เลยไปติดต่อ พบ เจ้าของที่ เพื่อที่จะประเมินราคาว่าเจ้าของที่จะขายเท่าไหร่ซื้อได้ไหม เจ้าของที่ก็ถามว่าจะเอาไปสร้างอะไร จะไปทำอะไร ทางคณะกรรมการก็บอกว่าอยากจะไปสร้างเป็น สำนักกรรมฐาน ทางเจ้าของที่ก็ดีใจ นะแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ชาวพุทธก็ตาม แต่เขาบอกว่าโอ้เอาไปสร้างสำนักกรรมฐาน อย่างนี้ก็ดีสิครับ ตลอดเวลาที่มีคนมาปฏิบัติที่สำนักนี้ ผมก็จะได้บุญตลอดไป นะเซ็นสัญญายกที่ให้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์เลย นี่คือ ลักษณะของคนที่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม ก็ถือว่ามีสัมมาทิฏฐิ แต่หากว่าสัมมาทิฏฐิของเขานั้นประกอบด้วยศรัทธา เป็นความ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ก็จะทำให้มีกำลังมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าเราสังเกตดูพบว่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ที่บำเพ็ญกุศลสร้างบารมีนี้โอกาสที่พบกับพระพุทธเจ้ามีน้อยมาก ไม่ได้มีทุกชาติเสมอไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้อุบัติขึ้นบ่อย โทโลโพ พุทธุปาโทโลกัสมิง การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าหาได้ยากในโลก ก็ ในขณะที่ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา พระโพธิสัตว์ของเรา ก็ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัย แต่ว่าท่านมีความเห็นถูก ในการเชื่อกรรมและผลกรรม นี่คือประการที่4และประการที่5ก็คือจิตตามัสสะปสีทติ จิตของเขาย่อมผ่องใส เพราะเรามาฟังธรรม จิตของเราก็ผ่องใสด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะทำให้จิตของเราผ่องใส เพราะเราได้ฟังในสิ่งที่น่าฟังได้เกิดศรัทธา เวลาที่ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเราเกิดศรัทธา และศรัทธาก็ มีลักษณะคือประสาทนาลักขณา มีลักษณะทำให้จิตผ่องใส จิตที่ประกอบด้วยศรัทธาย่อมจะผ่องใส เมื่อจิตผ่องใสก็ส่งผลให้ใบหน้าให้ผิวพรรณของเราผ่องใสไปด้วย นี่คืออานิสงส์การฟังธรรม ที่ท่านทั้งหลายได้มาฟังธรรมในครั้งนี้ หรือครั้งอื่นๆเราก็ได้อานิสงส์5อย่าง ในครั้งก่อนอาตมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องของพระปริตรว่า เป็นเครื่องคุ้มครอง ป้องกันอุปสรรคอันตราย ทั้งภายในภายนอก ทั้งจากมนุษย์ก็ตามอมนุษย์ก็ตาม ความสวัสดี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราปรารถนา ความสวัสดีในเรื่องนี้หมายถึงเป็นความ สิริมงคลพบกับสิ่งที่ดีๆ พบกับสิ่งที่เราต้องการ ได้รับสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเราพบกับสิ่งที่ไม่ดี เจอคนที่ไม่ชอบ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดขับรถก็รถติดบ้าง โทรหาเพื่อนเพื่อนไม่รับสายบ้าง ไปเจอใครขึ้นมาคนนั้นก็ไม่ต้อนรับบ้าง เหล่านี้ไม่ใช่ความสวัสดี แต่ถ้าเราสวดมนต์ตั้งแต่ตอนเช้า พระปริตรนั้นจะคุ้มครองเราทั้งวัน ก็จะทำให้เราพบกับความสวัสดี อาตมาจะเน้นการสวดพระปริตรนี้ ในตอนเช้า ก็คือ วันใหม่ของชาวพุทธนี้จะเริ่มตั้งแต่อรุณขึ้นเป็นต้นไป ไม่ใช่ว่าเราสวดมนต์ตอนกลางคืนแล้วเราตื่นมา พอถึงตื่นมาตอนเช้าอรุณขึ้นมาแล้ว อานิสงส์ที่เราสวดมันหมดสิ้นลงแล้ว อานิสงส์จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไป ดังนั้นเราจึงควรสวดมนต์ในตอนเช้าหลังตื่นนอนยิ่งดีที่สุด ถ้าไม่ว่างจริงๆก็หลังตื่นนอนแล้วเวลาใดก็ตาม ก็ควรสวดมนต์ในตอนเช้า ใน หลักของวิทยาศาสตร์ปัจจุบันได้มีผลวิจัยว่า สมองของมนุษย์นั้น สดชื่น ในช่วงหลังตื่นนอนประมาณ 45 นาที ถ้าหลังตื่นนอนได้สวดมนต์ยิ่งดีที่สุด แต่ไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร ก็ให้เป็นตอนเช้าให้ได้ และเมื่อเราได้พบกับการสวัสดี พบกับสิ่งที่เป็นมงคล นะพบกับสิ่งที่เราต้องการ ได้รับสิ่งที่ต้องการเสมอแบบนี้ เราก็จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองในธรรมะของพระพุทธเจ้า ความเจริญรุ่งเรืองนี้ก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน เป็นความเจริญรุ่งเรืองทางโลกบ้างทางธรรมบ้างแล้วแต่ แต่ละคนที่มุ่งหวังกัน ในภาษาพม่ามีคำอำเภออย่างหนึ่ง ที่กล่าวว่า วันเวลาที่ล่วงไปนั้นหากว่าเรา ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป โดยไม่ได้ แสวงหาวิชาความรู้ แสวงหาทรัพย์ หรือแสวงหาบุญ วันเวลานั้นถือว่า หมดสิ้นไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งในเรื่องนี้เป็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็คือ เมื่อเราแสวงหาวิชาความรู้ หรือแสวงหาทรัพย์ ก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองทางโลก หรือหากว่าเราแสวงหาบุญ ก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองทางธรรม ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม การสวดพระปริตรนี้ก็จะทำให้เราได้พบกับความเจริญรุ่งเรือง ตามที่เราต้องการ มิฉะนั้นแล้วเราอาจจะพบ กับอุปสรรค ขัดขวาง ในหน้าที่การงานบ้างในการศึกษาบ้าง ในการบำเพ็ญบุญบ้างเป็นต้น ได้รับชัยชนะ ก็เหมือนกัน นะชาวโลกต่างต้องการได้รับชัยชนะ ชัยชนะในเรื่องนี้ไม่ใช่หมายถึง เอาเปรียบคนอื่น แต่หมายถึงเป็นการได้รับสิ่งที่ต้องการ สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ มีภิกษุรูปหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนของอาตมาลาสิกขาไป เป็นฆราวาส แล้วก็บอกว่าชีวิตฆราวาสนี่ไม่เหมือนชีวิตของพระเลย ชีวิตฆราวาสมีสองอย่างคือแพ้กับชนะเท่านั้นเอง พอเขาไปอยู่ชีวิตฆราวาสแล้วถึงรู้ว่า มันต่างกับชีวิตของนักบวช ก็หมายความว่าคนทั่วไป ก็มักจะชอบเอาเปรียบกันนั่นเอง อย่าเอาเปรียบคนอื่น ถ้าเราเอาเปรียบคนอื่นได้ถือว่าเราชนะ แต่ถ้าเราถูกเอาเปรียบถือว่าเราแพ้ ซึ่ง ไม่เหมือนกับ ความคิดของชาวพุทธเรา ซึ่งเราไม่ต้องการเอาเปรียบใคร ไม่ต้องการเอาชนะใคร แต่ว่าเราต้องการได้รับสิ่งที่เราต้องการโดยชอบธรรม นี่คือชัยชนะ ตามหลักวิถีพุทธของเราเอง แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย นี่ก็เป็นไปได้ นะเพราะว่าอุปสรรคอันตรายนั้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลา เราเกิดมา นับชาติไม่ถ้วน แต่ละชาติที่เราเกิดมาเราอาจจะทำ อกุศลมากมายทำบาปมากมาย ลองคิดดูเราเป็นสัตว์สักชาติหนึ่ง เป็นเสือเป็นนก หรือว่าเป็นไก่แม้กระทั่งไก่ก็เหมือนกันก็ต้องกินมดบ้างกินแมลงหนอนบ้างแมลงบ้าง ยิ่งถ้าเป็นเสือนี่ หรือว่าเป็น ตัวเงินตัวทอง แล้วจะกินสัตว์ไปเท่าไหร่กัน อาตมาก็สงสารไก่ที่สำนักตอนแรกมีไก่อยู่ประมาณ100 กว่าตัวได้ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าตัวเอง ถูกตัวเงินตัวทอง อาตมาเรียกว่าโคทาก็แล้วกันนะตัวเงินตัวทองนี่มันยาวเกินไปเอาสั้นๆดีกว่าตัวโคทา ตัวโคทากินเรียบหมด เหลือแต่ไก่ตัวผู้ที่แข็งแรงและบินหนีได้ ไก่ตัวเมียก็ตามลูกไก่ก็ตามนี่หายเรียบหมด ก็คิดดูถ้าเรา เกิดเป็นตัวเงินตัวทองเกิดเป็นโคทาสักชาติหนึ่งนี่ เราจะทำบาปมากขนาดไหน แล้วก็ตามหลักของพระอภิธรรมแล้ว ทุกขณะที่เราทำบุญก็ตามทำบาปก็ตามจะเกิดโชนาจิต7ขณะ โชนาจิตมีความหมายว่าแล่นไป คือมันแล่นไปอย่างรวดเร็ว7ขณะ แล้วก็โชนาจิตนี้ก็มีหน้าที่ให้ผลได้ ส่งผล อย่างใดอย่างหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นผลดีก็ตามผลชั่วก็ตาม ในโชนาจิตดวงแรกก็ให้ผลคือในชาตินี้ โชนาจิตดวงที่7ให้ผลในชาติที่2โชนาจิตตั้งแต่ดวงที่2ถึงดวงที่6นี้ให้ผลในชาติที่3เป็นต้นไป คิดดูว่าเรามี บาปติดตามมาขนาดไหนแล้วโชนาจิตนี่มันเกิดทุกวิถีด้วย ทุกวิถีที่เราทำบาปเนี่ยหรือทำบุญก็ตามนี่มันเกิดตลอดเวลา จากนั้นอุปสรรคอันตรายมันเกิดได้ตลอดเวลาไม่แปลกเลยที่เราอาจจะพบอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา และอุบัติเหตุก็มีทุกวัน ทำให้มีคน บาดเจ็บล้มตายทุกวัน ถือว่าทุกคนนั้นเรามี บุญเก่าบาปเก่าติดตามมา บุญเก่าก็เปรียบได้กับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินมัน ให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตงอกงาม ถ้าเราปลูกไว้แล้วเราไม่เจริญ เราไม่ดูแลมันไม่รดน้ำพรวนดิน มันก็เหี่ยวเฉาและตายไป การสวดพระปริตรนี้เปรียบได้กับการรดน้ำพรวนดิน กำจัดวัชพืชใส่ปุ๋ยปัดกวาดหยากไย่เพื่อให้ต้นไม้ได้รับอากาศและแสงแดดที่เพียงพอ นี่คือการบำรุงรักษาต้นไม้แห่งบารมีที่ดีที่สุด คือภาวนากุศล การสวดมนต์นี้ถือว่าเป็นภาวนากุศล เพราะเป็นการเจริญ ภาวนาที่เกี่ยวกับพระพุทธคุณบ้างพระธรรมคุณบ้าง พระสังฆคุณบ้างเมตตาบ้าง ส่วน อุปสรรคอันตรายบาปเก่าก็เปรียบได้กับหมาดำที่มันติดตามเรามา เราขี่ม้าขาวชมวิวอยู่ หมาดำก็ ไล่กัดเราได้ มันกัดม้าเราแล้วมันจะกัดตัวกินมันกัดกินตัวเราด้วย ดังนั้นอย่ามัวแต่ชมวิว ต้องพยายามขี่ม้าขาวให้เร็วที่สุดมุ่งหน้าไปข้างหน้า อย่าให้ผลกรรมมันตามทันได้ และก็ เรื่องนี้ พระปริตร ก็ทำให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพอนามัยดีได้ ก็คือเมื่อเราไม่มีอุปสรรคอันตราย ก็ยังส่งผลให้เรามี สุขภาพอนามัยดีอีกด้วย ก็เพราะว่า มหากุศล นะที่เกิดในขณะจิตนี้ก็มีชวนาจิตอยู่7ขณะด้วยกัน นะก็มีดวงแรกให้ผลในปัจจุบันนี้ ที่ว่าดวงที่7ให้ผลในภพที่2ดวงที่2ถึง6ให้ผลในชาติที่3เป็นต้นไปนั้นหมายถึงว่าเป็นการให้ผลใน ลักษณะที่ ก่อให้เกิดภพใหม่ในปฏิสนธิขณะ คือขณะที่เริ่มเกิดปฏิสนธิจิต เรียกว่าในอุปาทขณะของปฏิสนธิ แต่ว่าตั้งแต่ทิฏฐิขณะของปฏิสนธิเป็นต้นไป จนถึงจุติจิตนั้นเรียกว่าปวัตติการ นะก็คือหลังจากปฏิสนธิ ขณะเป็นต้นมา เรียกว่าลึกหลังตั้งแต่หลังปฏิสนธิการเป็นต้นมาก็เรียกว่าปวัตติการ ซึ่งเจ้าหน้าจิต7ดวงนี้ จะให้ผลที่เป็นอุปถัมภกกรรมทั้ง7ดวงในชาตินี้ได้ ก็คือแม้ว่าจะให้ผล ที่เป็นชนกกรรมก่อให้เกิดภพใหม่ ตามที่กล่าวมาแล้ว แต่ว่าทั้ง7ดวงนี้ก็ยังเป็นอุปถัมภกกรรม ที่อุปถัมภกรรมใหม่ของเราได้และนี่แหละ จึงทำให้เราแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายได้ ทำให้เรามีสุขภาพอนามัยดีได้ ก็ด้วยอานิสงส์ของการอุปถัมภ์ แห่งชวนาจิตทั้ง7ดวงเหล่านี้ รวมไปถึงมีอายุยืนอีกด้วย นะซึ่งเรื่องนี้ก็ เมื่อเรามี อุปถัมภกกรรมเช่นนี้อุปถัมภกกรรมนั้นก็จะกำจัดอุปปีฬกกรรม นะก็คือกรรมตัด กรรมบีบคั้นและอุปฆาตกกรรมคือกรรมตัดรอน ไม่ให้กรรมเหล่านั้นส่งผลได้ และเมื่อ กรรมบีบคั้นกรรมตัดรอนไม่ส่งผล เราก็ มีสุขภาพอนามัยดีมีอายุยืน ทุกคนปรารถนาสุขภาพอนามัยดี ปรารถนามีอายุยืน เพราะหากว่าเรา มีชีวิตอยู่ เจ็บออดแอดแอด นะต้องนอนเตียง เมื่อก่อนเราเคยได้ยินนะอยาก อยู่สบายๆนั่งกินนอนกินแต่ตอนนี้คงไม่มีใครอยาก อธิษฐานแบบนี้แล้วนะนั่งกินนอนกินนี่ไม่ดีเลย ก็เราก็ปรารถนาที่จะมีอนามัยดี มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนด้วยเพราะถ้าเราสุขภาพอนามัยดีและอายุสั้นก็ไม่ work เหมือนกัน เราก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่ชอบเราอยากมีอายุยืนเพื่อสร้างบารมีให้มากที่สุด นะก็ สำเร็จได้ด้วย การเจริญพุทธานุสติภาวนา แล้วก็อมนุษย์ที่ต้องการทำร้ายผู้เจริญเมตตา ก็ย่อมประสบภัยพิบัติเองอันนี้ตามที่กล่าวมาแล้ว นะแต่ว่าดูจากเชิงอรรถที่กล่าวมาพุทธเจ้าตรัสถึงเมตตาเจโตวิมุตติ ก็คือเมตตาที่บรรลุฌาน แต่ว่าเมตตาที่เราปฏิบัตินี้ยังไม่ถึงเมตตาเจโตวิมุตติยังไงก็ตามก็ยังมีอานิสงส์อยู่พอสมควร แม้จะ ไม่มากเท่ากับ เมตตาเจโตวิมุตติก็ตาม ประโยชน์ในปัจจุบันก็นกยุงทองเรื่องนกยุงทองนี่ได้กล่าวไปแล้ว นะแล้วก็เรื่องของ สมัยพุทธกาล นะที่เมืองเวสาลีประสบภัย3อย่าง อดอยากแล้งแค้น การเบียดเบียนจากอมนุษย์การแพร่ระบาดของโรคระบาดผู้เจ้าก็ได้รับ นิมนต์ให้ไปโปรด และทำให้ภัยดังกล่าวระงับลงได้ ในสมัยพุทธกาลก็มีเด็กถูกยับจับกิน พระพุทธเจ้าก็แนะนำให้ภิกษุสวดพระปริตร ตอนหลังพระองค์ก็ไปสวดเองในวันที่8เด็กก็รอดพ้นจากภัยพิบัติมีอายุยืนตั้ง120ปี บิดามารดาตั้งชื่อว่าอายุวัฒนกุมาร นี่ก็เป็นผลของ การสวดพระปริตร จริงอยู่ว่าในเรื่องของอายุวัฒนกุมาร ซึ่งพบในอรรถกถาธรรมบทนั้นจะไม่ได้ระบุว่าบุคคลผู้นี้ ได้สวดพระปริตรหรือไม่ ไม่ได้กล่าวไว้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนะที่เป็นการให้พรของพระเรา ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสหมายถึงบุคคลผู้นี้ นะเมื่อพระเจ้าตรัสหมายถึงบุคคลผู้นี้ถึงอายุวัฒนกุมารก็แสดงว่าอายุวัฒนกุมารนั้น เป็นบุคคลที่ สวดพระปริตรด้วย อันนี้เราสันนิษฐานได้จาก ข้อความนี้อย่างแน่นอน นะก็ เนื่องจากว่าใน บทสวดนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกด้วย อยู่ ในคัมภีร์ธรรมบทด้วย นะตอนหลังโบราณอาจารย์ก็ประกอบไว้ใส่ไว้ในบทสวดอาตานาติยปริตร ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้กล่าวว่าธรรมสี่ประการคืออายุวันะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้นบไหว้พระรัตนตรัย และอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ก็แสดงว่าคาถานี้กล่าวหมายถึงอายุวัฒนกุมาร จึงแสดงว่าบุคคลผู้นี้เป็นผู้ที่นบไหว้ อ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย ก็คือ จะต้องหมั่นสวดมนต์ด้วยนั่นเอง เพราะการ นบไหว้พระรัตนตรัย นะการที่เรา พบพระพุทธเจ้า นะกราบพระพุทธเจ้าการที่เราระลึกถึง นะการนบไหว้พระรัตนตรัยมี3อย่างทางกายทางวาจาทางใจทางกายก็เป็นการกราบ ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ทางวาจาก็คือเป็นการสาธยาย คุณของพระรัตนตรัย ทางใจคือเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งในเรื่องนี้ในคาถานี้แม้ท่านจะกล่าวว่าอภิวาทนาสีลิสะ ผู้นบไหว้ เป็นปกติ คำนี้แปลตามศัพท์ว่าผู้นบไหว้เป็นปกติไม่ได้ระบุว่านบไหว้อะไร แต่ว่าในฎีกาของอังคุตตรนิกายได้กล่าวว่าหมายถึงบุคคลผู้นบไหว้พระรัตนตรัย ดังนั้นในฉบับแปลของอาตมา ในหน้า33ตรงนี้อยู่หน้า33นะก็จึงได้ มีวงเล็บเหลี่ยมเข้ามาด้วย แก่บุคคลผู้นบไหว้อ๋ออันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่า นะเวอร์ชั่นใหม่นี่จะมีวงเล็บเหลี่ยมอยู่ว่าผู้นบไหว้พระรัตนตรัย นี่ก็เป็นคำอธิบาย พระปริตรตามที่กล่าวมา ในเรื่องของประโยชน์พระปริตรเป็นตัวอย่าง ที่พบในคัมภีร์ ซึ่งความหมายของพระปริตรนี้ ก็เพื่อที่จะคุ้มครอง ผู้สวดนั่นเอง นะมีข้อความโดยตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ทรงแนะนำให้สวดพระปริตรเช่นในอาตานาติยสูตร ได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อยู่ในหน้า10นะ อยู่ในหน้า10ของเล่มนี้ นะก็ นะดูความภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเรียนมนต์คุ้มครองคืออาตานาติยปริตร พวกเธอจงศึกษามนต์คุ้มครองคืออาตานาติยปริตรพวกเธอจงทรงจำมนต์คุ้มครองคืออาตานาติยปริตร ดูความภิกษุทั้งหลายมนต์คุ้มครองคืออาตานาติยปริตรประกอบด้วยประโยชน์ย่อมเป็นไปเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อความไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่เป็นสุขของภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา แล้วก็ต่อมาก็ในพระสูตรอื่น นะคือเรื่องของ คันธปริตรก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตอนุญาตการแผ่เมตตาแก่พญางูทั้งสี่ตระกูลเพื่อคุ้มครองตนเพื่อรักษาตนเพื่อกระทำการป้องกันตน ซึ่งในเรื่องนี้อรรถกถาพระวินัยก็ได้กล่าวว่าการสวดพระปริตรนั้นไม่ถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา เพราะว่าในวินัยปิฎกเองพระเจ้าตรัสว่าอนาปติคุตถายะปริตังปาปุนาติอนาปติคุตถายะปริตังวาเจติ ภิกษุผู้ เรียนพระปริตรเพื่อคุ้มครองตน ภิกษุผู้สอนพระปริตรเพื่อคุ้มครองตน ไม่ต้องอาบัติ ในอรรถกถาของพระวินัยปิฎกก็ได้กล่าวว่า ได้แสดง ลักษณะของปริตรว่าปริตันติยักขปริตะนาคมันดลาทิเพทังสัพพัมปิวัตติ คำว่า ปริตังพระปริตรหมายถึงพระปริตรทั้งหมด ซึ่งจำแนกเป็นพระปริตรที่คุ้มครองยักษ์ และพระปริตรที่คุ้มครอง หมู่นาคเป็นต้น ยักขาปริตรนี้ก็หมายถึงอาตานาตยปริตร ที่ ตรัสไว้เพื่อคุ้มครองยักษ์เป็นหลักสำคัญ แล้วก็ คันธปริตรนี้ก็เพื่อคุ้มครองงูหรือนาคเป็นหลักสำคัญ นี่ก็มีกล่าวไว้ ส่วนองค์ของผู้ฟังผู้สวดนี้ได้กล่าวไว้แล้วจำนวนพระปริตรนี้ก็มีหลายฉบับด้วยกัน7ตำนานก็มี7ปริตร มหา12ตำนานก็มี12ปริตร ในมลินทปัญหาและตถาคถาต่างๆก็มีพระปริตร9ปริตรด้วยกัน นะซึ่งได้เขียนไว้แล้วในคำนำ ในมลินทปัญหาก็มี7ปริตรใน สมันตปาสาธิกาและวิสุทธิมรรค นะก็มี5ปริตร ในอรรถกถาทีฆนิกายเป็นต้นมี8ปริตร ซึ่งพระปริตรเหล่านี้ก็มีต่างกันมีในอรรถกถานั้นมีความแตกต่างกันเพราะว่าท่านได้เขียนตามที่ได้ทรงจำกันมาได้จารึกกันมา ก็ถือว่า เป็นคำจารึกของโบราณอาจารย์ท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไข ก็ถือว่าวันนี้ เห็นว่าสมควรกับเวลาแล้ว ก็ ขอเชิญนักศึกษาทุกท่านได้ กล่าวคำที่สื่อบุญพร้อมกันอีทางเมโหตุญาตีนางอัญเยสัญจาสุขันตุเตขอบุญนี้ของข้าพเจ้าจงมีแก่ญาติทั้งหลายและสัตว์เหล่าอื่นขอท่านเหล่านั้นจงผู้มีความสุขกายสุขใจเถิด ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิ